ริญครับม่วงเจริญเนี่ยต้นนี้ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะรอดไหม เนาะไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรอนะครับแต่ต้นนี้เนี่ย เริ่มเขียวกลับมาแล้วนะหลังจากที่รดน้ำต้นโพครับทนก็ เหี่ยวเลยนะครับเหี่ยวเลยเดี๋ยววันนี้สงสัยต้องเปลี่ยนดินละน่าจะดิน หมดสภาพด้วยเนาะ หมดสภาพเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินแล้วก็ริดใบใหม่นะ ตั้งวิธีการรดใหม่ให้มันขยายเวลาเพิ่มขึ้นนะ โอเคนะตัวนี้ก็เป็น ตัว เปิดปิดอัตโนมัตินะดีกว่านะ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะให้มันตั้งขึ้น แล้วก็ปรับมาให้มันเป็นฝอย บอนไซมือใหม่บายบุญส่งสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมมาชมความเสียหายนะครับของสวนเล็กๆของผมนะครับที่มันเกิดความเสียหายก็เพราะว่า เมื่อต้นสัปดาห์นะครับนะสัปดาห์ที่แล้วนะปลายสัปดาห์ที่แล้วนะจนถึงต้นสัปดาห์เนี่ยผม มีธุระเร่งด่วนนะครับก็กลับไปต่างจังหวัดนะครับ ก็3-4 วันนะ3 คืน 4 วันนะครับ ก็ไป ธุระที่ขอนแก่นเนาะ ก็เผอิญว่าต้นไม้ ก็เลยไม่ได้ถูกน้ำนะแล้วก็ฝน ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับรดน้ำแต่ตอนไปนะครับแล้วก็ ฝนก็ไม่ตกเลยทิ้งช่วงไปเป็นอาทิตย์นะครับก็ไม่ได้เตรียม ตัวรดน้ำไว้นะครับว่าจะทำยังไงไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่างั้นเถอะนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ต้นไม้ที่ชอบน้ำก็ น่าจะ ไม่รอดนะบางต้นก็ทิ้งใบนะบางต้นก็ รอการ แตกใบใหม่นะครับหลังจากที่เรากลับมารดน้ำตามปกติเนาะโอเคครับไปรับชมพร้อมกันครับเราดูตั้งแต่ต้นหม่อนไปเลยนะครับ ต้นหม่อนนี้ก็ ใบเหี่ยวนะทิ้งใบไปเป็นบางกิ่งแล้วนะครับเนี่ยใบเหี่ยวเลยนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยใบเหี่ยวนะ ขาดน้ำแค่ 3-4 วันนะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเนาะอันนี้ต้นที่เก็บมาล่าสุดนี่ทำคลิปล่าสุดไปนะครับก็เริ่มแตกใบไปใหม่แล้วนะครับต้นน่าจะเป็นต้นไทรเนาะ นะเนี่ยบอกต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนแล้วก็ต้น อันนี้หม่อนนี้ก็ ไม่เป็นอะไรมากนะครับสำหรับต้นที่มันรากมันลงดินเนี่ยไม่เป็นอะไร ไม่มีผลกระทบอะไร ส่วนมะขามเทศนะครับเพิ่งฟื้นมาเหมือนกันนะนี่กิ่งที่ เหี่ยวแห้งเลยนะครับเนาะ นี่ผลกระทบนะมากับกระทบหนักๆก็คือ ม่วงเจริญครับม่วงเจริญเนี่ยต้นนี้ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะรอดไหม เนาะไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรอนะครับแต่ต้นนี้เนี่ย เริ่มเขียวกลับมาแล้วนะหลังจากที่รดน้ำ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่ จริงๆแล้วม่วงเจริญเนี่ยจริงๆแล้วเขาน่าจะเขาชอบนะครับไม่ใช่น่าจะเขาชอบเลยแหละนะน้ำ นะครับจริงๆแล้วถ้าหล่อในเอากระมังเนาะ หล่อไว้ในกระมังเนี่ยยังไงก็ ไม่ทิ้งใบนะครับนี่ จริงๆแล้วผมก็มีไอ้นี่แหละครับมีไอ้ เป็นสปริงเกอร์แต่มันเป็นไอน้ำนะครับ เป็นไอน้ำมันก็เลยไม่ทั่วถึงนะมันจะโดนเป็นบางช่วง บางต้นนะครับ เนาะแล้วก็ตั้งเวลาไว้น้อยด้วยเนาะ ก็นี่แหละผลกระทบเลย เดี๋ยว ต้องต่อไปเนี่ยก็ต้องวางแผนใหม่เนาะว่าจะ ใช้วิธีไหนจริงๆแล้วมันมีตัวตั้งเปิดปิดน้ำอยู่นะเดี๋ยวผมพาไป ท่านผู้ชมไปดูเนาะ นี่ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับนี่ใช้อยู่แต่ว่าผมน่าจะตั้งเวลาไว้ น้อยนะครับตั้งเวลาในการลดน้อยเดี๋ยวจะต้องตั้งใหม่นะครับ ตั้งวิธีการลดใหม่ให้มันขยายเวลาเพิ่มขึ้นนะ โอเคนะตัวนี้ก็เป็น ตัว เปิดปิดอัตโนมัติเนาะการใช้ตั้งเวลานะครับสำหรับ ตัวสปริงเกอร์ไอน้ำของผมเนาะ นี่มาต้นโพขนาดต้นโพครับทนก็ เหี่ยวเลยนะครับเหี่ยวเลยเดี๋ยววันนี้สงสัยต้องเปลี่ยนดินละน่าจะดิน หมดสภาพด้วยเนาะ หมดสภาพเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินแล้วก็ริดใบใหม่นะ ริดใบใหม่แล้วก็รอให้เขาเติบโตมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรเนาะ ที่เห็นนี่ครับต้นโพกับต้นม่วงเจริญใบใหญ่เนาะ ที่มีผลกระทบเนาะขาดน้ำ พวกนี้ไม่เป็นอะไรนะพวกนี้ยังรอดอยู่นะ ต้นสนก็ ใบ หงิกไปเลยนะเนี่ย แห้งไปเลยนะแต่เมื่อคืน แต่ก็กลับรดน้ำกลับมารดน้ำทันนะครับก็ยังพอจะ น่าจะรอดอยู่นะน่าจะรอดอยู่นะแต่ใบร่วงเนี่ยนะ เนี่ยท่านผู้ชมใบร่วง <laughs> โอเคเนาะก็ นี่ครับเป็นผลกระทบที่ไม่ได้วางแผนให้ดีเนาะในการ ไปต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมจะ แก้ไขด้วยการนี่แหละจะเปลี่ยนเวลาแล้วก็เปลี่ยนเวลาไอ้ตัว รดน้ำอัตโนมัตินะครับให้มัน ลดนานขึ้นนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ ให้มันเป็น ไม่ให้เป็นฝอยเนาะไม่ให้มันเป็นไอน้ำเดี๋ยวจะต้องปรับแก้กันต่อไปนะครับ ส่วนที่ต้นไม่มีผลกระทบเลยต้นกลางนี่ ต้นกลางก็สูงใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับสูงใหญ่ขึ้นมาเลย เนี่ยปล่อยให้มันสูงไปเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมก็จะต้องตัดนะตัดเฉียงตรงนี้เนาะ ตัดเฉียงรอทำกิ่งต่อไป อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณสปริงเกอร์ไอ้น้ำของผมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นฝอยเป็นไออย่างนี้เนาะ เป็นไออย่างนี้นะ เนี่ยมันเป็นไอลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับ มันปรับไม่ได้ด้วยเนาะ อ๋อได้นะ เนี่ย ปรับให้เป็นฝอยก็ได้นะ แต่มันก็ อันนี้งอได้นะ จะโดนเป็นบางต้นเท่านั้นนะ โดนเป็นบางต้นถ้าเราเอาไว้อย่างนี้เนาะ นะผมก็จะเอาไว้อย่างนี้ดีกว่านะ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะให้มันตั้งขึ้น แล้วก็ปรับไม่ให้มันเป็นฝอยนะ ไม่ให้มันเป็นฝอยอย่างนี้นะ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ น่าจะโดน ควบคุมกว่าเนาะ อันนี้ก็ตั้งไว้ประมาณ10 นาที นะ10 นาที นะครับเนี่ยถ้ามันเป็นไอแล้วมันก็ไปกับ ลมหมดลมพัดแรงๆก็ ไม่โดนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้มันเป็นอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้น่าจะโดนเยอะกว่า ดีกว่าเป็นไอ อย่างนี้น่าจะโอเคเนาะ ให้เป็น ลำพุ่งไปเลย นะตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ติดตั้งไว้4 หัว 5 หัวนะครับ ก็ จะใช้ ใช้ คือเหมาะกับ บ้านที่ใช้ปั๊ม นะใช้ปั๊มช่วยเนาะ ถ้าเป็นน้ำประปาธรรมดา อาจจะ ไม่แรงเนาะไม่แรงผมคิดว่านะ น้ำประปาอาจจะได้แต่อาจจะไม่ได้หลายหัวประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปรับ ให้มันเป็น ลำขึ้นไปดีกว่า ให้มันลำแล้วมันย้อยลงมาลักษณะนี้นะ มันจะได้ทั่วถึงมากกว่า นะติดตั้งไว้5 หัวนะครับ5 หัวเหมาะ ก็สวนของผมมันก็ไม่ใหญ่เนาะเล็กๆนะครับ เล็กๆโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็น่าจะปรับไว้ให้มันพุ่งตรงขึ้นไปเนาะแล้วก็ให้มันกระจาย บานด้านบนนะครับด้านบนเพื่อจะกระจายพื้นที่ อันนี้ผมตั้งไว้ประมาณ10 นาทีเนาะเดี๋ยว ถ้าครั้งหน้าไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะ ต้องตั้งให้มันลดได้นานกว่านี้เนาะ สักประมาณ15 นาทีนะ15 นาทีนะ ก็นี่หลังจากที่ปรับ ให้มันเป็น ลำขึ้นไปนะครับแล้วให้มันแตกข้างบนเนี่ย นะมันก็ทั่วถึงดีนะครับทั่วถึงดีนะแฉะเลยนะครับแฉะเลย อ๋อ ก็ ด้วย ฉุกเฉินเนาะก็ไม่ได้ ตะเตรียมไว้นะไม่ได้วางแผนไว้เนาะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มาดูพาท่านผู้ชมมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ ต้องกลับต่างจังหวัด นะธุระเร่งด่วนเนาะ ก็ นี่แหละครับ นะสวนเล็กๆนะ สวน กำลังสร้างนะกำลังสร้างบอนไซเป็นสวนเล็กๆนะของผมนะก็ นี่แหละครับเกิดความเสียหายนะทำให้ต้นไม้เหี่ยวแห้งนะครับ ขาดน้ำ โอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย